But soon enough, you're gonna think of me and how I used to be.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Unime Gang นะครับ รบกวนเพื่อนๆที่ผ่านทางมาชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะ มหาเวทผนึกมารตอนที่ 10 สับสน ผมว่าที่หูมัน เสียงจากหูฟังของยูจิได้ดังขึ้น ได้ยินไหมอิตาโดริยูจิ ฟังฉันให้ดีนะ อิตาโดริยูจิ ได้หยิบหูฟังตัวเองออกมาแล้วก็ได้บีบไว้ในมือ เสียงก็ได้ดังออกมาจากหูฟัง เดี๋ยวสิฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเดียวกันนะเฟ้ยเจ้าบ้าเอ้ย เมกามารุจากโรงเรียนเกียวโตไง ไม่มีเวลาแล้ว ฟังให้เข้าใจในรอบเดียวนะ ตอนเนี้ยโกโจซาโตรุถูกผนึกแล้ว ภาพเหตุการณ์ได้ตัดมาที่ฝั่งของซาโตรุ เกะโทได้บอกกับซาโตรุ เอาไว้เราเจอกันในโลกใหม่นะ ซาโตรุเองก็ได้พูดย้อนสอน สำหรับผมน่ะนะ ส่วนนายก็ตื่นสักทีเถอะ จะปล่อยให้ถูกชักจูงตามใจชอบไปถึงเมื่อไหร่ซุงุรุ จู่ๆแขนของซุงุรุเองก็ได้เข้ามาทำร้ายบีบคอตัวเอง อะไรกัน สุดยอดเลยนะเนี่ย เพิ่งเคยเจอแบบนี้ครั้งแรกเลย มาฮิโตะได้เข้ามาทักทายเกะโท ทางด้านเกะโทก็ได้บอกกับมาฮิโตะ นี่นายดูเอาไว้เลยนะ นายเคยบอกว่าวิญญาณจะอยู่ถัดจากกายเนื้อ แต่ที่จริงแล้วกายเนื้อคือวิญญาณแล้ววิญญาณก็คือกายเนื้อ ไม่อย่างนั้นก็อธิบายปรากฏการณ์นี้กับเรื่องความทรงจำของกายเนื้อหลั่งไหลเข้ามาในสมองของฉันหลังสับเปลี่ยนกันแล้วไม่ได้หรอก มาฮิโตะก็ได้ถามกับเกะโท มันต้องสอดคล้องกันเท่านั้นหรอ อาคมของฉันกับเกะโทเป็นคนละโลกกันเลยไม่ใช่หรอ นายบอกว่าอาคมคือโลกงั้นหรอ พูดได้ดีนี่ วิเศษมาก ซาโตรุที่ได้นั่งฟังอยู่ก็ได้ตะโกนขึ้น เฮ้ยพวกนาย ถ้าจะรีบก็รีบๆทำซะเหอะ นอกจากจะอึดอัดแล้วยังเสียสายตาอีก เกะโทก็ได้บอกกับซาโตรุ ทางเนี้ยยังอยากดูต่ออีกสักหน่อย แต่ก็จริงนะ ไม่อยากให้มีอะไรผิดพลาดด้วย เอาละถ้าอย่างนั้น ปิดประตู ร่างของซาโตรุก็ได้ถูกผนึกเข้ากับโกคุมงเคียว มาฮิโตะก็ได้ถามกับเกะโท ไอเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ มันจุได้หนึ่งคนเท่านั้น ตราบใดที่คนข้างในไม่ตายก็ใช้งานไม่ได้ เฮ้ย ฟังแล้วมันน่าเบื่อจัง แต่ก็เอาเถอะ ยังไงก็ช่าง เราได้ผนึกไปเรียบร้อยแล้ว ภาพเหตุการณ์ได้ตัดมาที่ฝั่งของคุณเมย์ คุณเมย์ก็ได้ถาม โกโจซาโตรุคนนั้นเลยนะ แล้วมีอะไรมาเป็นหลักฐานให้เชื่อล่ะ เสียงของเมกามาโลได้ตอบคุณเมย์ ขอโทษที ไม่มีหรอก แต่ถ้าจะให้พูดหลักฐานก็คือการที่ฉันอยู่ที่นี่ไงล่ะ ฉันถูกวิญญาณคำสาประดับพิเศษ ที่ชื่อมาฮิโตะฆ่าตายไปเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม ฉันในตอนนี้เป็นแค่หลักประกันที่ตัวฉันตอนมีชีวิตเหลือทิ้งเอาไว้ เป็นหลักประกันชั้นสูงเลยละ จำเป็นต้องกำหนดเงื่อนไขให้การทำงานหลังจากที่โกโจซาโตรุถูกผนึก เพื่อลดความเสี่ยงที่กลไกจะไม่ทำงาน ฉันก็เลยแอบส่งหุ่นเชิดนี้เข้าไปล่วงหน้า 3 จุด อิตาโดริยูจิ มีความเป็นไปได้ต่ำสุดที่จะเป็นสายลับในบรรดาผู้ใช้วิชาสังกัดโรงเรียน แล้วก็เมเม ในสถานการณ์นี้ฉันมั่นใจว่าเธอเองก็เป็นผู้บริสุทธิ์ คุณเมย์ก็สงสัย หืม ทำไมกันล่ะ ก็เพราะว่าเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการค้นหาศัตรู ถูกส่งมาประจำที่เมจิจิงกุมาเอะ โดยที่ไม่ได้เคลื่อนไหวแบบลับๆในชิบูย่าไงล่ะ เดิมทีแล้วอิตาโดริก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับวงการคุณไสยจนกระทั่งหลายเดือนก่อน เสียงคุณเมย์ก็ได้พูดขึ้น ไม่หรอก อาจจะทำเพื่อปฏิเสธความร่วมมือแบบไม่ให้เจ็บช้ำน้ำใจก็ได้ แล้วก็คนที่รั้งตัวอิตาโดริคุงที่รีบไปชิบูย่าเอาไว้จนถึงตอนนี้ก็คือฉัน ถึงจะบอกว่ามีคำสั่งให้รอ ถ้างั้นทำไมนักสาปแช่งที่ถูกส่งมากำจัดเธอถึงมุ่งหน้ามาทางนี้ล่ะ คุณเมย์ก็ได้หันไปมองในมุมมืด แล้วก็ได้บอกกับอิตาโดริ สองคนละมั้ง อิตาโดริคุง เจ้าพวกนี้กับวิญญาณคำสาปที่เธอต่อสู้ด้วยเมื่อกี้ ใครเก่งกว่ากัน ทางด้านยูจิก็ได้พิจารณา น่าจะเก่งกว่าเจ้าตั๊กแตนเมื่อกี้อีก คุณเมย์ก็ได้พึมพำต่อ เหมือนว่าวิญญาณคำสาปที่อิตาโดริคุงปัดเป่าจะพูดภาษาคนได้ ประเมินอย่างต่ำก็ต้องสูงกว่าเตรียมระดับหนึ่ง มีพวกระดับนั้นยั้วเยี้ยเลยเหรอ ไปทำอะไรอยู่ที่ไหนมาจนถึงตอนนี้กันนะ คุณเมย์ก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็ได้พูดกับทางปลายสาย ไม่ต้องสนใจนักสาปแช่ง ไปกันต่อดีกว่า ต้องยืนยันความปลอดภัยของโกโจคุงก่อน เสียงของเมกามารุก็ได้ดังขึ้น ไม่ได้ สภาพเหตุการณ์ในชิบูย่าเปลี่ยนไปแล้ว วิชาเขตแดนของอีกฝ่ายเหนือกว่าทางนี้หลายเท่า ตอนนี้ชิบูย่ามีม่านกลางอยู่ 4 ชั้น ม่าน A คือม่านขังคนทั่วไป ม่าน B คือม่านขังโกโจซาโตรุ ม่าน C ม่านที่ผู้ใช้วิชาเข้าไม่ได้ แล้วก็สุดท้ายม่าน D ขังคนทั่วไปเหมือนแบบ A คุณเมย์ก็ได้พูด ปลายทางของรถไฟสายนี้ก็ถูกม่าน C ปิดกั้นอยู่อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะครับ พวกผู้ใช้วิชาที่เตรียมตัวรอคงอยู่ในม่านกันแล้ว ถ้าอยู่ในม่านก็ใช้มือถือไม่ได้ เหมือนจะไม่ใช่แค่นั้นนะ คุณเมย์ได้พูดขึ้น ติดต่อกับผู้ช่วยผู้คุมที่อยู่นอกม่านไม่ได้ด้วย เมกามารุก็ได้บอกกับคุณเมย์ ฉันขอร้องล่ะ ช่วยทำตามคำสั่งฉันที เดี๋ยวหลักประกันนี้ของฉันก็จะหายไปแล้ว ฉันขอร้องแล้วนะ คุณเมย์ก็ได้ใจอ่อน เข้าใจแล้ว ลองพูดมาสิ เมกามารุก็ได้อธิบายให้กับคุณเมย์ อิตาโดริช่วยกลับไปที่เมจิจิงกุมาเอะแล้วมุ่งหน้าไปที่ชิบูย่าจากพื้นดินที ไปบอกผู้ใช้วิชาทุกคนเรื่องที่โกโจถูกผนึก ทำให้การชิงตัวโกโจเป็นเป้าหมายร่วมของทางนี้ซะ ส่วนคุณเมเมก็ช่วยสร้างช่องโหว่ให้กับอิตาโดริออกไปด้วย หลังจากที่ได้ขับไล่นักสาปแช่งกันไปแล้ว อยากให้คุณช่วยคุมเส้นทางรถไฟนี้ไว้ก่อน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าศัตรูจะมาไม้ไหนกัน คุณเมย์ก็ได้โต้ตอบ จะให้ฉันปรับตามสถานการณ์สินะ แล้วว่าแต่เงินในบัญชีฝากของเธอยังไม่ถูกระงับใช่ไหม ตอนนี้คุณเมย์ยังมีเวลามาห่วงเรื่องเงินอีกเหรอ ถ้าโกโจซาโตรุหายไป โลกคุณไสยกับสังคมมนุษย์จะกลับตาลปัตร ขอโทษนะ แต่ช่วยทุ่มสุดชีวิตกันด้วย เคยคิดว่าถึงจะเป็นแบบนั้นก็ไม่เป็นไร เรานี่มันเลวจริงๆ ผู้ชายที่ติดตามคุณเมย์ก็ได้พูดขึ้น นี่แล้วผมล่ะ เธอน่ะชอบใครก็ไปกับคนนั้นซะ คุณเมย์ก็ได้พูดกับทุกคน เอาล่ะทุกคน มากันแล้ว พวกนายเคลื่อนไหวกันได้ตามใจชอบเลย แล้วฉันจะปรับตามเอง เวลา 3:26 น.ณ รถไฟใต้ดินใจกลางเมืองสถานีชิบูย่า ชั้น B5 ชานชาลาสายชินโตชิน ทางกลุ่มของเกะโทได้มารวมตัวกัน ทุกคนตื่นแล้วใช่ไหม เอาล่ะ งั้นหลังจากนี้ ทางเกะโทกำลังจะพูดต่อ จู่ๆโกคุมงเคียวในมือก็หนักอึ้ง เกะโทได้อุทานออกมา คนอะไรกันวะเนี่ย ซาโตรุที่อยู่ภายในโกคุมงเคียวก็ได้พูดกับตัวเอง ดูเหมือนเวลาทางกายภาพจะไม่เดินนะ แย่แล้วสิเนี่ย แบบนี้เราก็เสี่ยงหลายอย่างเลยแฮะ แต่เอาเถอะ พอไหวละมั้ง เวลา 3:22 น.ที่ชิบูย่า ผู้ชายคุณใส่ทั้ง3กลุ่มที่รออยู่ภายนอกม่านก็ได้บุกเข้าไปในเวลาเดียวกัน คนขับรถกำลังยืนคุยโทรศัพท์อยู่ ใช่ครับ ใช่ ยืนยันสถานการณ์ได้เมื่อไหร่ คุณนิตะจะออกไปข้างนอกม่านอีกครั้ง ตราบใดที่คลื่นวิทยุข้างในยังถูกตัด เราก็จำเป็นต้องมีใครสักคนคอยอยู่ข้างนอก ผมอยากให้คุณทำหน้าที่นั่น จากนี้ไปผู้ช่วยผู้คุมต้องตั้งเครือข่ายสื่อสารด้วยตัวเองให้ได้ ถ้าเกณฑ์พวกที่ออกเวรกับหน้าต่างส่วนหนึ่งมาก็น่าจะได้ จู่ๆก็มีคนเข้ามาข้างหลังคนขับรถ แล้วก็ได้ใช้มีดแทงจนเสียชีวิตไป นี่เราเหมาะกับการแกล้งคนอ่อนแอจริงๆเลยนะ แค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหม ผู้หญิงผมสั้นสีขาวก็ได้พูดขึ้น ใช่แล้วล่ะ คุณช่วยล่าคนใส่สูทที่อยู่นอกม่านแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ ได้เลยสิ เสร็จเมื่อไหร่ก็จะเข้าไปข้างในได้ใช่ไหม ภาพจากหุ่นเชิดของเมกามารุ อะไรกันล่ะเนี่ย หมายความว่ายังไงกัน การผนึกเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่โกคุมงเคียวยังประมวลข้อมูลที่ชื่อโกโจซาโตรุได้ไม่หมด ดูท่าพวกนั้นคงจะเคลื่อนย้ายไม่ได้สักพัก มาฮิโตะสัมผัสได้ว่ามีคนกำลังจ้องมองอยู่ ก็ได้เข้ามาโจมตีหุ่นเชิดของเมกามารุจนพังไป ภาพเหตุการณ์ได้ตัดมาที่ฝั่งของยูจิ เสียงได้ดังมาจากของหูฟังของยูจิ นี่อิตาโดริ ฉันมีข่าวดีมาบอก เวลา 3:27 น.ระหว่างเมจิจิงกุมาเอะกับชิบูย่า พวกมันเคลื่อนย้ายโกโจซาโตรุที่ถูกผนึกไปจากใต้ดินชั้น 5 ไม่ได้ อะทำไมไงงั้นน่ะ ก็เพราะว่าเป็นโกโจซาโตรุไงล่ะ ฮ่าฮ่าฉันเข้าใจเลย ถ้างั้นยูจิมาสร้างข่ายล้อมกัน สั่งให้ผู้ใช้วิชาจากสถานีรถไฟใต้ดินชิบูย่าแต่ละสาย ที่อยู่ติดกันมุ่งหน้ามาซะ ม่านที่ผู้ใช้วิชาเข้าไม่ได้เปิดเมื่อไหร่ก็บุกเข้าไปเลย ยูจิก็ได้ถามกับหุ่นเชิดเมกามารุ จะให้สั่งไปไงล่ะ ยังติดต่อคุณอิจิจิไม่ได้เลยเนี่ย ยูจิได้วิ่งเข้าไปในม่านแล้วก็ได้กำจัดมนุษย์ดัดแปลงที่อยู่ภายในนั้น และได้วิ่งขึ้นที่สูงขึ้นบนอาคาร จากนั้นก็ได้ตะโกนแหกปาก นานามิน นี่ นานามินอยู่ไหน ตอนนี้อาจารย์โกโจซาโตรุถูกผนึกแล้วครับ คุณนานามิได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดขึ้น ถ้าอย่างนั้นเราไปสมทบกับอิตาโดริคุงกันดีกว่า ถ้าซาโตรุถูกผนึกจริง มนุษย์ทุกคนในประเทศนี้ก็จบด้วย ภาพได้ตัดมาที่ฝั่งของเกะโท มาฮิโตะที่กำลังกระทืบหุ่นเชิดของเมกามารุอยู่ ก็ได้พูดขึ้น ว่าสถานการณ์ฝั่งเรานี่โดนรู้เข้าแล้วสิ เดี๋ยวผู้ใช้วิชาก็ต้องยกขโยกกันมาหาพวกเราที่นี่แน่ เกะโทได้พูดขึ้น ฉันจะอยู่ที่นี่ต่อ ทุกคนจะเอายังไงกัน โจโซได้พูดขึ้นเป็นคนแรก ฉันจะฆ่าอิตาโดริคุง แล้วก็คุงิซากิ ที่เป็นศัตรูของน้องชายฉัน แล้วหลังจากนั้นก็จะพาน้องชายคนอื่นๆที่ถูกเก็บรักษาอยู่ในโรงเรียนไสยเวทกลับมา ตามมาด้วยโจโกะเป็นคนที่สอง ข้าไม่สนใจคนชื่อคุงิซากิอะไรนั่น แต่ว่าอิตาโดรินี่ไม่ได้ ฉันจะทำให้เจ้านั่นเป็นสุคุนะ ทางด้านโจโซแล้วก็โจโกะเหมือนจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกัน แต่ว่าทางด้านมาฮิโตะก็ได้เข้ามาห้ามศึกไว้ โจโกะใจเย็นๆไว้ก่อน ลองคิดดูอีกที ฉันก็อยากจะฆ่าอิตาโดริด้วยเหมือนกัน หน่อยเจ้ามาฮิโตะพูดอะไรออกมาน่ะ ก็ฉันได้เห็นสภาพจริงๆของโกโจซาโตรุแล้วนี่ ตอนนี้ผนึกโกโจได้แล้ว ผู้ใช้วิชากับวิญญาณคำสาปก็เสมอกัน แล้วก็ถ้าสุคุนะฟื้นคืนชีพขึ้นมาก็จะได้เปรียบสุดๆเลย แบบนี้แทบจะชนะแน่นอนแล้วใช่ไหมล่ะ เกะโทได้ยินอย่างนั้นก็ได้ยิ้มออก <laughs> ก็จริงแหละนะ ถ้างั้นก็แปลว่าด้วยกำลังรบตอนนี้ ถ้าอยากจะเอาชนะก็ชนะได้เลยนี่นะ ก็ถ้าอย่างนั้น มาฆ่าอิตาโดริกันเถอะ ไม่เป็นไรหรอกนะต่อให้ไม่มีสุคุนะ แต่ถ้าเป็นพวกเราก็เอาชนะได้อยู่แล้ว โจโกะได้ยินคำพูดนั้นก็ถึงกับอุทานออกมา เฮ้ยนี่ นายเอาจริงเหรอ <laughs> เอาจริงที่แปลว่าจริงจังสุดๆเลยล่ะ โจโกะก็ได้พูดขึ้น แต่สุคุนะไม่ใช่พวกเดียวกับเรานะ ถ้าเจ้านั่นฟื้นคืนชีพขึ้นมาพวกเราอาจจะต้องแบกรับความเสี่ยงมากกว่า แต่ถ้าสุคุนะฟื้นคืนชีพยุคสมัยของคำสาปจะมาถึงอย่างแน่นอน พวกเราต่างกับพวกมนุษย์ในปัจจุบันนะ แม้แต่ความตายก็ไม่หวั่นกลัว เดินก้าวไปบนเส้นทางที่ไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังเพื่อจุดหมาย และนั่นก็คือแก่นแท้ของคำสาปที่พวกตัวปลอมไม่มี หลังจากที่โจโกะได้พูดจบมาฮิโตะก็ได้พูดขึ้น ถึงแม้ว่ารากฐานจะบิดเบี้ยวหรือไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ก็ต้องทำตามความต้องการของตัวเองอย่างไม่เสแสร้ง นั่นคือคำสาปอย่างพวกเรา แล้วก็ที่พูดว่าไม่ใช่หมายถึงเรื่องแนวทางของคำสาปน่ะ ส่วนเรื่องฟื้นคืนชีพก็คิดว่าจะทำได้อยู่ แล้วฉันก็ไม่อยากจะมาทะเลาะกับโจโกะด้วย เพราะอย่างนั้นมาเล่นเกมกันเถอะ เอาเป็นว่าถ้าฉันเจอเจ้าอิตาโดริก่อนฉันจะฆ่ามัน แต่ถ้าโจโกะเจอก่อนก็แค่ส่งนิ้วให้สุคุนะฟื้นคืนกลับมา โจโซก็ได้ขัดบทสนทนาขึ้น แล้วถ้าฉันเจอก่อนล่ะฉันจะฆ่ามัน แบบนั้นตกลงไหม มาฮิโตะได้ยินอย่างนั้นก็ได้หันมาถามโจโซ นี่นายจะเข้าร่วมด้วยเหรอ ถ้าให้เดาเกะโทอยู่ฝั่งโจโกะใช่ไหม อ้าวคุณจะเอายังไงล่ะ เกะโทก็ได้พูดขึ้น ฉันต้องคอยจับตาดูโกคุมงเคียว ถ้างั้นฉันขอผ่านแล้วกันนะ เชิญพวกนายตามสบายกันเลย สำหรับฉันแล้วสุคุนะเป็นแค่แผนสำรอง ตอนนี้โกคุมงเคียวผิดพลาด โจโกะก็ได้พูดขึ้น อะไรกันวะเนี่ยบ้าบอสิ้นดี ทั้งที่พวกผู้ใช้วิชาแล้วก็อิตาโดริทุกคนกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้เพื่อจะช่วยโจโกะ ถ้าอย่างนั้นก็แค่รอกันอยู่ตรงนี้ก็ได้นี่ ทางด้านมาฮิโตะไม่สนใจคำพูดของโจโกะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มเกมกันดีกว่า เข้าที่ ระวังฉันไปก่อนละนะพวกนาย หลังจากที่ทุกคนได้แยกย้ายกันไป เกะโทก็ได้ยืนพึมพำอยู่คนเดียววิญญาณคำสาปฉลาดกว่าพวกเธอซะอีกนะ อดีตเด็กสาวที่ได้ติดตามเกะโทมาก่อนหน้านี้ ได้เข้าไปแอบในฝูงคนแล้วก็ได้พูดขึ้น นี่ฉันน่ะร่วมมือกับนายแล้วนะ ที่คอยปล่อยพวกลิงลงมาให้เรื่อยๆถ้างั้นต่อไปก็คืนร่างกายของท่านเกะโทมาตามสัญญาด้วย พวกเราไม่ให้เอาร่างของท่านเกะโทมาเล่นพิเรนไปมากกว่านี้แล้ว ทางด้านเกะโทก็ได้พูดขึ้น ใครมันจะคืนกันแล้ว จำไม่เห็นได้เลยด้วยว่าทำสมองของพวกเธอกลวงไปด้วย ถ้าอย่างนั้นคราวหลังตอนทำสัญญากับผู้ใช้วิชาต้องกำหนดข้อผูกมัดให้ชัดเจนด้วยนะ พวกเธอไสหัวไปซะ หรือว่าอยากจะโดนร่างนี้ฆ่ากันล่ะ ภาพได้ตัดมาที่ฝั่งของยูจิ ที่กำลังยืนอยู่บนอาคารแล้วก็ป่าวประกาศ ให้ผู้ใช้วิชาที่อยู่บริเวณนั้นได้ยิน ว่าอาจารย์ซาโตรุถูกผนึกไว้แล้ว ทางด้านกลุ่มของคุณนานามิได้มาเจอตัวกับยูจิทั้งหมดก็ได้เข้ามาล้อมวงกันเพื่อที่จะมาฟังคำอธิบายของเมกามารุ ฉันจะบอกให้นะ เกะโทอยู่เบื้องหลังแผนการครั้งนี้ จะพูดให้ถูกก็คือใครบางคนที่อยู่เบื้องหลังเกะโทซุงุรุ ตอนนี้ในสถานีชิบูย่าเป็นรังคำสาปของจริงเลย พวกระดับพิเศษกับวิญญาณคำสาปที่เจ้านั่นพามา นักสาปแช่งที่ติดตามเกะโท รวมถึงพวกมนุษย์ดัดแปลงและคนทั่วไป นานามิก็ได้ถามกับเมกามารุ ถ้าอย่างนั้นบุกจากสถานีที่อยู่ข้างใต้สถานีรถไฟใต้ดินก็เร็วกว่าจริงๆ แต่ถ้าจะทำแบบนั้นเราก็ต้องปลดม่านให้ได้ก่อน เมกามารุก็ได้พูดต่อ นี่เป็นเหตุการณ์ฉุกเฉิน ช่วยทำทุกอย่างพร้อมกันด้วย ทางด้านคุณนานามิก็ได้พูดขึ้น ถ้าอย่างนั้นนี่ก็ไม่ใช่เวลามาบ่นนั่นบ่นนี่แล้วสินะ มีคำร้องหลายเรื่องที่ยื่นได้เฉพาะระดับที่1ผมจะออกไปจัดการเรื่องทั้งหมดข้างนอกกับอิจิจิคุง ระหว่างนั้นผมอยากให้พวกคุณทั้ง3คนไปปลดปล่อยม่านที่มีผู้ใช้วิชาเข้าไม่ได้ให้ที อิโนะคุง คุณคุซาคาเบะกับผู้ใช้วิชาลำดับที่1ขั้นพิเศษตระกูลเซนอิง ฉันคิดว่าพวกเขาน่าจะอยู่ข้างในม่านนี้ด้วยเหมือนกัน ถ้าไปรวมตัวกันได้ก็เล่าสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ขอความช่วยเหลือด้วยนะ แต่ฉันว่าเขาอาจจะรู้เรื่องจากเสียงตะโกนของยูจิก่อนหน้านี้แล้วล่ะ แล้วก็นะ ฉันฝากดูแล2คนนี้ด้วยนะ ยูจิก็ได้ถามกับคุณอิโนะ คุณอิโนะครับ คุณนานามิหวังพึ่งเราซะด้วยนะ ทางด้านคุณอิโนะก็ได้ตะโกนขึ้น พวกนาย ฉันจะบอกความหนักอึ้งของเรื่องนี้ให้ฟังก่อนทำภารกิจแล้วกัน หัวข้อเรื่องก็คือ ความเดือดร้อน2ข้อที่เกิดขึ้นเมื่อคุณโกโจหายไป ข้อแรก ตระกูลโกโจจะสูญเสียอำนาจ ตระกูลโกโจ มีโกโจซาโตรุเป็นสมาชิกในทีมแค่คนเดียว ผู้ใช้วิชาที่ได้รับความช่วยเหลือจากความเอาแต่ใจที่เอื้อเฟื้อของคุณโกโจน่ะไม่มีน้อยเลย อิตาโดริ นายก็เป็นหนึ่งในนั้นไม่ใช่หรอ แล้วพวกคนแบบนั้นก็เลยกลายเป็นตัวปัญหากันหมด เลวร้ายที่สุดก็คือถูกกำจัด แล้วก็ข้อที่2 สมดุลพลังพังทลาย พวกวิญญาณคำสาปแล้วก็นักสาปแช่งที่ทำตัวสงบเสงี่ยม เพราะเหตุผลที่ว่ามีโกโจซาโตรุอยู่ ก็จะพากันเคลื่อนไหวในคราวเดียว ตอนที่ภายในกำลังวุ่นวายเพราะข้อแรก พวกนายลองนึกภาพสิ เกิดสงครามขนาดใหญ่กับพวกในข้อ2ดูสิ บอกเลยว่าแพ้แน่ ฉันกับคุณนานามิคาดการไว้แบบนั้น รู้ไหมว่าถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาจะเป็นยังไง เมงูมิก็ได้พูดขึ้น อย่างน้อยยุคสมัยของมนุษย์ที่ญี่ปุ่น ก็อาจจะจบสิ้นสินะครับ คุณอิโนะก็ได้พูดชมเมงูมิ รู้ดีนี่หว่าพ่อหนุ่ม ถ้างั้นลุยกันเลยน้องๆ ไปพังม่านให้ยับก่อนคุณนานามิกลับมา แล้วไปช่วยโกโจซาโตรุกัน ตอนต่อไปเข้าทรง
ถ้าหากมีคำพูดไหนหรือผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ ณ ตรงนี้ด้วยนะครับ